ขายึดจับโต๊ะ Elgato Multi Mount จะติดกล้องติดไฟติดไมค์ติดอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีรูขาตั้งกล้องเป็นพอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์เปิดต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการรีวิวสิ่งนี้ครับ Elgato Multi Mount กับ Elgato Flex Arm Kit เป็นขายึดติดโต๊ะจาก Elgato นะครับก็คือเป็นขาที่เอาไว้หนีบโต๊ะแล้วก็ติดกล้องติดไฟติดไมค์ติดอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรามาดูที่ตัวใหญ่กันก่อนเลยเจ้าตัวนี้นะครับ Elgato Multi Mount ของเราเปิดขึ้นมา มันก็จะมีขาอย่างนี้อยู่หนึ่งอัน นี่นะฮะ ด้านล่างของเขาก็จะเป็น ที่ที่เอาไว้หนีบโต๊ะเป็นแคมป์หนีบโต๊ะด้านบนก็คือเป็นที่เอาไว้ยึดอุปกรณ์ของเรานั่นเองเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะฮะเจ้าขาตัวนี้สามารถยืดได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรและก็สั้นสุดในฟอร์มสั้นสุดของเขาแบบนี้คือห้าสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดสองกิโลนั่นเองนี่คือสเปคคร่าวๆของเขานะครับก็เหมาะสำหรับการที่แบบว่าเอาไปยึดกล้อง mirrorless ตัวเล็กๆแบบนี้ยึดมือถือยึดไฟอะไรที่ไม่หนักมากนะฮะเราลองกันเลยดีกว่านะครับด้านบนตรงนี้มันก็จะมีหัวที่สามารถหมุนได้แล้วก็เป็น จุดยึดขาตั้งกล้องปกติแล้วก็เราเอากล้องของเราหรืออะไรของเราเนี่ย หมุนใส่เข้าไปได้นะฮะนี่แบบนี้ แล้วก็ ล็อกตัวนี้ มันก็จะอยู่ของมันแล้วแบบนี้แต่ถ้าเกิดบอกว่ามันยังยาวไม่พอมันก็สามารถยืดได้สอง step ยืดออกมาแบบนี้ นี่หมุนและยืดนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไป แล้วก็ยืดออกมาได้แบบนี้อีกอ่ายาวมากเลยนะครับทีนี้ <laughs> เนี่ยยาวยาวเกินที่ผมถ่ายอีกนะฮะเออ แล้วก็ยึดติดโต๊ะเข้าไปนะหรือใครจะทำเป็นไม้เซลฟี่ก็แล้วแต่นะครับเอาที่สบายใจแต่เขาออกแบบมาให้ยึดติดกับโต๊ะผมขอหมุนมันกลับเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะยึดติดกับโต๊ะให้ดูนะครับหมุนกลับเข้ามาอ่าแบบนี้นะครับด้านล่างของเขาก็จะเป็นแคลมป์ที่สามารถหมุนได้ คลายออกมาเพื่อที่จะยึดติดกับโต๊ะของเรานะเขาสามารถยึดกับโต๊ะได้หนาสุดหกเซนติเมตรคือเขาคลายตรงนี้ออกมาได้หกเซนติเมตรนะครับแต่นี้น่าจะพอแล้วสำหรับโต๊ะผมผมก็ ยึดเข้าไปเสร็จแล้วก็หมุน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 กลับเข้าไปครับหมุนกลับเข้าไปให้เป็นแคลมป์ของเรา ให้มันยึดกับโต๊ะของเราปุ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ขาตั้งกล้องติดโต๊ะแบบนี้แน่น สบายนะฮะ เราก็ปรับมุมกล้องได้จะให้กล้องมันหันไปทางไหนจะให้มันหมุนก้มเงยขนาดไหนหมุนไปทางไหนนะครับ ในแบบนี้นะครับในฟอร์มนี้ก็อาจจะใช้งานเป็นว่าเป็น เอาไว้หลังจอนะครับแล้วก็แบบกล้องเอาไว้ถ่ายเรา stream เกมเล่นเกมอัดคลิปอะไรแบบนี้นะฮะเอาจอตั้งข้างหน้านะครับตั้งข้างหน้าเจ้าขาตัวนี้และตัวนี้ก็คือเป็นแบบโต๊ะคอมอะไรแบบนี้แต่ถ้ายังไม่พอใจอยากจะขยับมุมให้มันได้มากกว่านี้อีกเรามี option เสริมก็คือตัวนี้ Elgato Multi Mount Flex Arm Kit นะ มันเป็นขา น้อยๆอีกสี่อันนะฮะ เขามีความยาวดังนี้แปดเซนติเมตรสองอันสิบเจ็ดเซนติเมตรหนึ่งอันแล้วก็ยี่สิบสี่เซนติเมตรอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้คืออันสั้นสองอันอันนี้ยาวแล้วก็ยาวกว่าถามว่ามันเอาไว้ใช้อะไรมันเอาไว้ใช้เพิ่ม ต่อกับเจ้าตัว Elgato Multi Mount ตัวนี้นี่แหละนะฮะผมขอเอากล้องของผมออกมาก่อน อ่า เอากล้องออกมาก่อนแล้ว เราขันตัวนี้ออกมานะครับเราขันเจ้าตัวหัวบอลตัวบนสุดอันนี้ออกมา ปึ๊บหัวบอลตัวนี้นะครับเราเอาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เอาไอ้ขาตัวเนี้ยใส่แทนเข้าไปนะครับจะเห็นว่ามันเป็นหัวแบบนี้เหมือนกันถูกต้องไหมเราก็เอาขาตัวเนี้ยใส่แทนเข้าไปแบบนี้ จะใช้อันเดียวก็ได้นะฮะหรือจะใช้หลายอันก็ได้ ผมจะลองต่อสักสองอันก็แล้วกันอันนี้อันแรกต่อเข้าไปละ แล้วเราเอาอันนี้อีกหนึ่งอันอ่าเราก็ใส่ไปได้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นหัวบอลแบบนี้เหมือนกัน ต่อเข้าไปได้เรื่อยๆจะใช้ครบสี่อันเลยก็ได้นะครับ อ่าคลายมาแล้วก็คลายยึดเข้าไป ส่วนตรงปลายของเรานะครับของตรงปลายของเราตรงเนี้ยเราก็เอาไอ้หัวบอลอันเนี้ยอันที่เขามีมาให้เดิมเนี่ย ใส่กลับเข้าไปเพื่อที่จะยึดกล้องของเรา ยึดกล้องของเราอันนี้ผมลองมาเปลี่ยนมายึดมือถือดูบ้างนะครับเราก็ หมุนอุปกรณ์ที่เราจะใช้เข้าไป แล้วเอามือถือใส่ แล้วก็ปรับมุมนะฮะ ใช้ถ่ายสินค้า top view ใช้ถ่ายอะไรแบบนี้เป็นมุมบนของเรานะฮะ ตั้งให้ถ่ายให้ดีๆปุ๊บแบบนี้อ่ะอันนี้นะครับอันนี้คือกระดาษนะฮะอันนี้คือกล้องถ่ายรูปของเรานะอันนี้คือไฟวิดีโอนะครับซึ่งไฟวิดีโอนี้ก็สามารถยึดกับ Elgato Multi Mount ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันมีรูตัวนี้เราก็สามารถขันยึดได้นะครับอ่าอะไรแบบนี้เราตั้งมือถือถ่าย top view นะครับถ่ายรีวิวเก๋ๆถ่ายทำนู่นทำนี่ทำอะไรแบบนี้นะครับหรือเรียนออนไลน์นั่งเขียนงานเขียนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือ Elgato Multi Mount สรุปอีกทีนะครับเจ้าขาตั้งตัวนี้มันคือสองชิ้นมารวมกันก็คือ Elgato Multi Mount เป็นแท่งตัวนี้แล้วก็ Elgato Multi Mount Flex Arm Kit เป็นชุดแขนยืดหดได้ตัวนี้นะครับเราก็สามารถหมุนได้ปรับได้เอียงได้อะไรแบบนี้นะครับจะตั้งมือถือจะถ่ายเซลฟี่จะหมุนจะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังจะ อะไรแบบนี้นะครับจะถ่ายไลฟ์สินค้าจะอะไรก็แล้วแต่ทำไมมือถือผมกลับด้าน เออ <laughs> ทำไมผมถ่ายมือถือตัวเองกลับด้านจะทำอะไรก็ได้นะครับแบบนี้อะไรประมาณนี้สำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ Twitch กล้องอยู่นู่นเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปแดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ